อืมีแต่ชุดสวยๆเนาะ อืมสงสัยต้อง ลองดูสักชุด ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อืม น่าลองสักชุดหนึ่ง สั่งเลยดีไหมเนาะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โทรจากร้านที่ท่านสั่งซื้อของออนไลน์เสื้อผ้าที่ท่านได้สั่ง ซื้อสินค้ารอบที่สองนะครับพอดีว่าทางเราได้ตรวจสอบยอดที่ลูกค้าโอนเงินท่านได้ชำระแล้วไม่ทราบว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทำไมยอดโอนเงินที่ท่านชำระนั้นไม่เข้าบัญชีของทางร้านเลย ทำให้ทางร้านของเรานั้นไม่สามารถจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้นะครับ
อืม
กรุณาโอนเงินใหม่อีกครั้งเป็นยอดที่ต้องเพิ่มบวกภาษีมูลค่าเพิ่มจำนวนทั้งสิ้น 3,500 บาทครับผม
อ๋องั้นเดี๋ยวจะโอนให้นะคะ ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ อืมเสื้อผ้าสวยดี เดี๋ยว ราคาก็ถูก สั่งอีกสักตัวดีไหมเนาะ แต่เอ๊ะ ทำไมหน้าร้านนี้มันคุ้นๆเนี่ย อืม แต่มันก็สวยถูกใจดีอะ หรือจะลองสั่งอีกสักครั้งหนึ่งดีเนาะ แต่คราวที่แล้วก็ต้องโอนตังไปตั้งสองครั้ง แต่ครั้งนี้คงไม่พลาดละมั้ง สั่งอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ลองดู อืม โอเค สั่ง
สวัสดีครับโทรจากร้านที่ท่านสั่งซื้อของออนไลน์เสื้อผ้าที่ท่านได้สั่งซื้อสินค้ารอบที่สองนะครับ พอดีว่าทางเราได้ตรวจสอบยอดที่ลูกค้าได้โอนเงินที่ท่านได้ชำระแล้วไม่ทราบว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าทำไมยอดโอนเงินที่ท่านชำระนั้นไม่เข้าบัญชีของทางร้านเลย
ค่ะ
ทำให้ทางร้านของเรานั้นไม่สามารถจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้นะครับ กรุณาโอนเงินใหม่อีกครั้งเป็นยอดเพิ่มเติมที่บวกภาษีมูลค่าเพิ่มจำนวนทั้งสิ้น 1,500 บาทนะครับ
ค่ะค่ะแต่เอ๊ะเดี๋ยวขอถามหน่อยค่ะทำไมต้องโอนถึงสองครั้งคะ
พอดีว่าทางร้านของเรานะครับได้ ชำระภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับจึงต้องทำให้ต้องโอนเพิ่มรอบที่สองครับผม
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจะโอนให้ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอ๊ะทำไมเราต้องโอนถึงสองครั้ง ของได้ก็ไม่ตรงปก หรือว่าเราจะโดนหลอก สงสัยต้องถามผู้ใหญ่บ้านแล้วมั้งปรึกษาผู้ใหญ่บ้านดูก่อนแล้วมั้ง อืมเดี๋ยวต้องไปหาผู้ใหญ่บ้าน ดีกว่า เราจะมาปรึกษาหน่อยเรื่องเนี่ยสั่งของออนไลน์น่ะสั่งไปสองครั้งแล้ว เขาให้โอนเงินไปสองครั้งของมาได้มาก็ไม่ตรงปก
อืมเอาเจ้าคือฟ้าวโอนเงินให้เขาแต่เจ้าก็บ่ไปถามผู้อื่นที่เพิ่นรู้ก่อนแหน่
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็เลยมาปรึกษาผู้ใหญ่เนี่ย
อ๋อ
อืม
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ไม่รู้ว่าโอนเงินไปแล้วเนี่ย
อืม
จะทำยังไงดี
เฮ็ดจั่งใดล่ะจะได้เงินคืนบ่ติ
อืม นั่นน่ะสิ
อืมของยังบ่ได้ติ
อืม ของได้แล้วแต่ก็ได้ไม่ดีด้วยของอ่ะอืม
แต่มันไม่ตรงปก อืมแล้วเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็นั่นน่ะสิจะถามผู้ใหญ่เลยว่าจะทำยังไงดี
<laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะก็บ่รู้แหล้วเนาะ
<laughs> เออเนาะอืมสงสัยจะเสียเงินฟรีละมั้งว่ะ
เออ ถูกหลอกบ่
นั่นน่ะ
อืมสงสัยสิถูกหลอกแล้วเด้อ
อืม นั่นกลัวจะอย่างนั้นนั่นแหละ
จ้ะเฮ็ดจั่งใด
ให้โอนตั้งสองรอบ
สองรอบ
อืมของก็ได้
ของไม่ได้
ไม่ได้
อืมได้ไม่ตรงปก
ได้แต่ไม่ดี
จ้ะ
จ้ะ
โอ้ยของมันหลายเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้เนาะมันสั่งแบบนี้น่ะ
เออ
แบบมันออกมาก็หลายๆแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันก็หลอกกันเบิด
อืม นั่นแหละ
มันเชื่อถือบ่ได้
นั่น
จ้ะ
สั่งของออนไลน์เนาะ
จ้ะส่วนมากเราก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยสั่งแล้วซั้นน่ะเพราะว่าสั่งมาก็บ่ตรงปกจักรอบ
อืม ใช่ใช่บางทีก็ใส่ไม่ได้
อืมแล้วก็ เขาโอนเงินไปก็บ่ได้ของก็มี
อืม
นั่นแหละ เป็นแบบนี้หลายเดี๋ยวนี้
จ้ะ
จ้ะ
ก็นั่นแหละจะมาคุยกับผู้ใหญ่ดู
จ้ะ
ว่าจะทำยังไง
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเราโอนไปแล้วเพราะว่าเขาก็บ่ให้เราคืนดอกเขาบ่ตรงปกก็เอาตามนั้นแหล้ว
อืม จ้ะ
เนาะเขาว่าบ่อืม
อืมตามนั้น
อืม
เสียเงินไป
บ่ได้เสียเงินไปทีหลังก็บ่ต้องสั่งอีก ส่วนมากก็บ่สั่งแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> อ่า
เพราะว่าของมันบ่นั่นของมันบ่ได้ตามเราได้
จ้ะ
จ้ะ